ปิดท้ายช่วงนี้ค่ะ ข่าวทั่วไทยนะคะ ในช่วงเด็ดข่าวกับยายเมียนนะคะ แล้วเดี๋ยวหลังพักเบรกโฆษณาเนี่ยเราจะกลับมาพบกับเรื่องราวเหล่านี้กันค่ะคุณผู้ชม
ครับสักครู่ครับ
ที่วัดแสงแก้วโพธิญาณจังหวัดเชียงรายได้มีพิธีประกอบมวลสารพร้อมปั๊มนำเลิกพระสมเด็จพุทธศิลป์รุ่นมนมยุราเจ้าสัวมหาเศรษฐีพระภาวนารัตนญาณวิหรือครูบาอริยชาติอริยจิตโตเมตตาบริกรรมอันเป็นมงคลของรุ่นนี้เฮงเฮงปังปังรวยๆทีมพี่เสือสร้างมาตรฐานไว้ใจได้เจ้าค่ะท่านผู้ชม
สาธุ
ท่านครูบาท่านอธิษฐานจิตแล้วก็ให้ดอกบัวคู่นะคะซึ่งเป็นวาระพิเศษนะคะ
ด้วยนะครับ ดอกบัวคู่ครูบาให้มาสองดอก
อันนี้จะเป็นเจ้าพิธีทุกที่นะคะตั้งใจทำแล้วก็ที่สำคัญก็ทำให้ทุกคนมีอยู่มีกินกันเนี่ยค่ะ
สมเด็จมหาเศรษฐีครับแรงแน่นอนครับ
แรงแน่นอนท่านผู้ชมเห็นเนี่ยค่ะร่วมจิตร่วมใจกันนะคะเห็นเลยว่าทุกคนนั้นคนละไม้คนละมือช่วยกัน
ทียสเศรษฐีสมณเศรษฐีสมกระเศรษฐีโชติกาเศรษฐีเมนทกาเศรษฐีปฏิชสเศรษฐีวิสาขามหาเศรษฐีอันเป็นเศรษฐีผู้ใจบุญคำชนวสันน้ำดลดานให้เงินทองไหลมานาชาดิตินาตินิชานโมพุทธายะ ถ้ามาแล้วไม่รวย ถ้าไม่มีตังสร้างวัดเพราะพระก็ต้องพึ่งโยมนั่นแหละรวยก่อนใครสำเร็จก่อนใครปรารถนาทางโลกก็ขอให้ได้ก่อนใครปรารถนาทางธรรมก็ให้ได้ก่อนใคร
พี่เสือสร้างไว้ใจได้เยี่ยม
ทีมพี่เสือได้ไปร่วมงานอายุวัฒนมงคลครูบาอริยชาติ สี่สิบสาม ปี พร้อมด้วยญาติบุญในงานนี้ที่วัดแสงแก้วโพธิญาณที่จังหวัดเชียงรายบรรยากาศเต็มไปด้วยความสุขสนุกสนานเจ้าค่ะท่านผู้ชม
ขอให้ครูบาสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะครับ ดอกกุหลาบนะครับมอบกุหลาบให้ครูบาครับ
ใช่
เป็นรูปมากเป็นรูปมงคลมากเลยครับ
สวยมากสวยสวย
ครับครูบาวันที่เก้ามกราคมที่ผ่านมานะครับทีมงานพี่เสือขอมอบปัจจัยร่วมทำบุญ ห้าหมื่น บาท
ทีมงานพี่เสือจะช่วยเหลือ เสนาสนะที่ต้องดำเนินการก่อสร้างหลายอย่างโครงการรถ ambulance หนึ่งร้อยคันสิบห้าคันแรกจะมอบเดือนพฤษภานิยมวันไหว้ครูแล้วก็มีโครงการช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงโครงการกู้ภัยของวัดแล้วก็ช่วยเหลือคณะสงฆ์ช่วยเหลือชุมชนอีกหลายอย่างโยม
ครับ
ก็แล้วแต่ว่าโยมจะอยากร่วมบุญไหนทุกบุญก็เป็นบุญสาธารณประโยชน์หมดครูบาคิดว่าครูบาได้ช่วยคนได้ช่วยโรงเรียนโรงพยาบาลวัดบ้านร่วมโครงการรถ ambulance
ครับ
ต้มตุมทำให้เรารู้อุ๊ยเราเพิ่งรู้จักท่านน่ะแต่ท่านจำเราได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
นับถือเลยให้ครูบาเรียชาติใจดีด้วยครูบาใจดีเราต้องอยากช่วยช่วยครูบาด้วยไงครับ
สาธุ
ที่สนามบางกะดีสเตเดียมได้มีพิธีเปิดการแข่งขันฟุตบอล ซี เอส อาร์ คัพครั้งที่สองโดยมีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีเป็นประธานในงานนี้มีการประกวดขบวนพาเหรดอันสวยงามและคู่เปิดสนามทีม วี ไอ พี พบกับทีมรวมดาราบอกเลยว่าสนุกสนานเจ้าค่ะท่านผู้ชม
วันนี้เป็นการจัดการแข่งขันฟุตบอล ซี เอส อาร์ บางกะดีครับครั้งที่สองปีนี้เนี่ยมีในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองบางกะดีมีสิบเจ็ดทีมเป็นทีมของเทศบาลหนึ่งทีมทีมของชุมชนหนึ่งทีม
ครับแฮกวงแคสครับผม
ฟุตบอล ซี เอส อาร์ บางกะดีครับขอทุกคนได้สนุกกันครับร่วมสนุกกัน
รีซอนกำลังสนุกสนานไปแล้วเรียบไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วลูกไปแล้วมาได้ได้ สวยงามครับท่านผู้ชม
เป็นเรื่องสำคัญอยู่แล้วในการส่งเสริมให้พนักงานลูกจ้างทุกคนได้มีการออกกำลังกายมีการเล่นกีฬากันเพื่อสุขภาพและก็เพื่อความสามัคคีในหมู่คณะความสามัคคีระหว่างชุมชนกับเทศบาลสถานประกอบการกับเทศบาล
ขอเชิญเที่ยวงานเทศกาลนมัสการองค์พระธาตุเชิงชุมและหลวงพ่อพระองค์แสนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีที่ เจ็ดสิบสอง ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารพระอารามหลวงจังหวัดสกลนครเที่ยวสนุกได้กุศลที่สกลนคร